คณะ 10 ท่านนะคะ 10 ท่าน ท่านทั้งหลายก็กำลังนั่งเพื่อเตรียมเดินทางไป
กินข้าว
ไปกินข้าวมื้อเย็นนะคะ ณ ภัตตาคาร ตอนนี้เราพกเงินไม่น้อย คนละมากกว่า 300,000
200,000 บาท
200,000 บาทเป็นต้นไป
เป็นเศรษฐี
เศรษฐีค่ะ เศรษฐี
400,000 วันนี้จ่ายไม่
โอ้โห แต่บางคนเขาพกตั้ง 400,000 เกือบครึ่งล้าน โอ้ ไม่รวยคราวนี้แล้วจะรวยคราวไหนคะ
เนาะ
ตามนั้นเลยค่ะ ไปเที่ยวประเทศลาว อยู่ดีๆ ก็กลายเป็นเศรษฐีในพริบตาเลย ก็เพราะว่าเงินที่ลาวเนี่ยนะคะ เรามีเงิน 1 บาทของไทยเรา 1 บาท ไปแลกเงินกีบของลาวได้ตั้ง 640 กีบทีเดียว รวยเละละค่ะ อันนี้เป็นศูนย์กลางเมืองหรือยังครับ
ใช่
คนที่อาศัยอยู่นี่ส่วนมากนี่จะเป็นคนลาวหรือว่าต่างประเทศ จากต่างประเทศ
เมื่อก่อนจะเป็นคนลาวเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันก็พวกไทย พวกนักลงทุนเขาจะมาเช่า
นี่คือศูนย์กลางของเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจ ปัจจุบันนี้ เจ้าของกิจการส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติ ที่มาเช่าทำธุรกิจ ส่วนเจ้าของจริงๆ ซึ่งเป็นคนในพื้นที่ก็ต้องอพยพไปอยู่นอกเมือง เดินทางชมตลาดค่ะ ตลาดที่ลาวนะคะ หลวงพระบางค่ะ สินค้าที่ขายในตลาดถนนคนเดินหลวงพระบางแห่งนี้ ซึ่งเป็นตลาดยามค่ำคืนนะคะ ก็เหมือนสินค้าบ้านเรานั่นแหละค่ะ มีสินค้าหลายๆ ชนิด ที่ราคาถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยค่ะ ค่ะ เรามาที่ถนนคนเดินนะคะ ที่หลวงพระบางค่ะ มาดูบรรยากาศของถนนคนเดินที่นี่ว่าเหมือนบ้านเราไหม ตามมาเลยค่ะ
走了，他说8点钟去玩。
เราต่างเลือกซื้อสินค้า ซึ่งก็คล้ายๆ กับสินค้าบ้านเรา แต่สินค้าหลายๆ ชนิด ราคาถูกกว่าบ้านเรามากเลยค่ะ ที่นี่ค่ะ หลวงพระบาง งั้นลองไปดูสินค้าที่แปลกๆ แตกต่างจากบ้านเราสิคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นร่มกระดาษเหมือนบ้านเรา แต่ว่าที่ต่างกันก็คือ จุกตรงหัวของร่ม ก็จะแปลกๆออกไปนิดหนึ่งว่าไหมคะ ส่วนอันนี้ก็แปลกตรงตัวหนังสือไงคะ สบายดีหลวงพระบาง นั่นก็คือสวัสดีค่ะ หลวงพระบางนั่นเองค่ะ โน่นกระบวยตักน้ำ ซึ่งด้ามถือก็ค่อนข้างจะแปลกกว่าบ้านเรา ส่วนนี้เป็นเหรียญตราต่างๆ ซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นตราอะไรบ้าง ก็ไม่เหมือนบ้านเรา แต่เป็นเหรียญเหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้เป็นร้านขายอาหาร น่าจะอ่านว่าเนื้อไก่ตุ๋นหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เนื้อราดหน้าข้าวตุ๋น อีกป้ายลองไปอ่านดูนะคะ นอกจากนี้ก็มีร้านอาหาร ก็เหมือนกับร้านอาหารในประเทศไทยนี่แหละค่ะ ดูสิคะ เหมือนกันเด๊ะเลย ร้านนี้ขายไส้กรอกเยอรมัน
ป้ายนี่อ่านว่าใด
ตลาดกลางคืน
อ๋อ ตลาดกลางคืนก็เจ้า
นครหลวงพระบาง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ตลาดกลางคืน นครหลวงพระบาง
เจ้า
อ๋อ เจ้า ขอบคุณเจ้า
นี่แหละค่ะคือสถานที่ที่เรามาเดินดูสินค้าในวันนี้ อ่านว่าตลาดกลางคืน นครหลวงพระบาง
ตลาดกลางคืนนครหลวงพระบางนะคะ ซึ่งภายในนี้มีร้านอาหารและก็สินค้านานาชนิด ผู้คนมากมายทีเดียวค่ะ
ชมตลาดกลางคืนเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมติดตามชมนะคะว่าตอนต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้าง ที่นี่หลวงพระบาง ประเทศลาว เดี๋ยวแวะซื้อบาร์บีคิวและปิ้งย่างก่อนนะคะ